ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนะคะ ข้างๆสนามนี่จะเป็นที่จอดรถนะคะ เพียบเลย จอดรถได้เยอะมากเลยนะคะ สนามเจริญสุขมงคลจิตนะคะ ที่สกายเลนนะคะ ก็คือชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งคือชื่อเล่นๆเนาะ ชื่อสกายเลนนะคะ อยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็มาปั่นจักรยานกันได้เลยค่ะ มีทั้ง เดินทั้งวิ่งนะคะ ถ้าสนามเล็กตรงนี้นะคะ 1.5 กิโลนะคะ รอบละ 1.5 กิโล เดินได้วิ่งได้นะคะ เด็กๆเอาจักรยานมาปั่นกันได้เลยนะคะ เข้ามาปั่นกันได้ฟรีเลยนะคะ นำบัตรประชาชนมาลงทะเบียนนะคะ ก็ลงทะเบียนแล้วก็จะได้ snap นะคะ เหมือนสายรัดข้อมือนะคะ ใช้สำหรับผ่านเข้าออก แล้วก็ใช้เติมเงินได้นะคะ เวลาซื้อของนะคะ แต่ว่าไม่มีค่าเข้านะคะ ก็คือค่าลงทะเบียนไม่มีนะคะ ฟรี หนึ่งรอบสนามเล็กก็ 1.5 กิโลนะคะ ทางขวาก็จะมีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ ข้างๆนะคะ ข้ามแม่น้ำไปตรงนู้นจะเห็นมีลู่ปั่นนะคะ ตรงนู้นจะเป็นลู่ใหญ่ ลู่ใหญ่ 23.5 กิโลนะคะ ตรงนั้นจะเป็นลู่ใหญ่ น่ะนักปั่นที่มากันประจำนะคะ ลู่ใหญ่ หรือว่านักปั่นที่ยังไม่เคยมานะคะ มาลองปั่นกันได้นะคะ ตรงนู้นจะ 23.5 กิโลต่อ1รอบนะคะ แต่เขาจะมีจุดพักให้ประมาณทุก 5 กิโลนะคะ
ไหนดังอย่าไปใช้มัน ก็ถอนกลับที่ฝั่งใหม่
ตรงนี้จะมีจุดพักด้วยนะคะ
ใช้เกียร์มันก็ได้นะ ลองดูแล้วใช้จานใหญ่จานเล็กอ่ะจานเล็กใช่ไหม นี่แหละก็เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้าน
นี่ตรงนู้นจะเป็นลู่ปั่นใหญ่นะคะ
นี่ก็จะเป็นจุดพั
ข้ามแม่น้ำไปตรงนู้นเนาะ
กประมาณ กี่ร้อยเมตร 500เมตรประมาณนี้
จุดพักเหรอประมาณไม่ถึงเมื่อกี้ประมาณ300เอง
นะฮะก็คือว่าสำหรับให้สมาชิกเนี่ย สามารถ
โอกาสยิ้มหน่อย
ปั่นซอยรอบได้นะฮะรอบใหญ่
<laughs> มองไม่เห็นด้านเลย
กิโล เนี่ย
ตรงนี้ปั่นไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นทรายนะเดี๋ยวจะล้มนะ <laughs> นี่นะมันจะปัดได้นะ
ปั่นรอบใหญ่ก็คือตรงนู้น ฝั่งนู้นนะฮะ
เพราะว่ามันเป็น
ตรงนู้นก็คือข้างในเนี่ยคือรอบใหญ่
ทรายเม็ดเล็กๆ
รอบใหญ่เนี่ยคือถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย
เป็นจุดพัก ตรงนี้เป็นจุดพัก เดี๋ยวนี้เราปั่นไปได้เท่าไหร่ละ 3 รอบแล้วเนาะ อันนี้คือรอบที่4ใช่ปะ ขึ้นรอบที่4แล้ว เย้ เป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะ
อะไรก็
พอได้พอได้เนาะ <laughs> พอได้พอได้
สามารถซอยได้ ก็คือว่าดีตรงที่ว่า ให้เรามา warm ได้นะใครซื้อรถมาใหม่หรืออะไรมา warm อย่าเพิ่งเข้ารอบใหญ่
ใช่
มาเล่นรอบเล็กก่อน
มาปั่นรอบเล็กก่อน <laughs>
หรือว่าถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่เนี่ยยังไม่อยากปั่นถึง 23.5 กิโลหรือว่าอย่างเงี้ยหรือก็มาปั่นรอบเล็กสัก
ใช่ใช่ ทดสอบทดสอบ <laughs> โอ้
10 รอบก็15 กิโล อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
10รอบเล็กใช่ไหมใช่
หรือใครไปปั่นถ้าเกิดใครมีแรงปั่นสัก30โลเนี่ย อย่างเราเนี่ย
ก็จัดไป
เรามีแรงปั่นประมาณไม่เกิน40โลใช่ไหม
<laughs>
เราก็จะปั่นรอบเล็กสัก 4-5 รอบ
อืม
นะฮะ ตอนปั่นวอร์มรอบเล็ก 4-5 รอบแล้วเราก็จะเข้ารอบใหญ่
นี่น้องๆนะคะ สบายเลย
รอบหนึ่ง
รอบเล็กนี้น้องๆปั่นได้สบายเลย
ถ้ามันรวมๆกันได้ประมาณ30กว่าโลก็ได้ครับ เพราะถ้าเกิดปั่นรอบใหญ่เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าปั่นรอบใหญ่
<chuckles>
23.5 ยังไม่เหนื่อยก็มาปั่นรอบเล็กอีกสัก 5 โลก็ได้
ก็มาต่ออีกนิดนึงก็ได้
อีกสัก5 รอบหรืออะไรเงี้ย
เป็นการคลายเนาะ
แล้วเขามีที่สำหรับพิเศษสำหรับคนที่
ใช่ ใช่ใช่
มันไม่มีเอ๊ะเขาไม่มีที่ปั่นแล้วนะ
หรือว่าเด็กๆหรือว่าเด็กๆก็ได้
อ๋อ
ที่แบบทรงตัวอันนี้คือยังอันนี้มีที่ปั่นแล้วไง
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่อ๋อมันจะเป็นอีกอันนึงเขาเรียกว่าอะไรนะ
หรือจะเป็นหนูๆเด็กๆนะฮะมาลองปั่นตรงเนี้ย
ไถอ่ะ
แบบไถใช่
ได้นะฮะ
มันจะมี
ก็คือ บางทีเข้ารอบใหญ่แล้วไม่ไหว ก็ดีนะฮะแล้วก็เป็นมีเลนวิ่งด้วยเป็นเลนสีแดงนะฮะ สามารถวิ่งได้ด้วย มีเพื่อนๆถามมาเยอะนะฮะว่าเข้ามาปั่นยากไหม
พี่วียิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม
ไม่ยากนะฮะ ก็คือว่ามาตาม location
บอกพี่บอกว่ายิ้มทำไมเนี่ยก็ใส่อันนี้อยู่
ได้จุดนะฮะ การจอดรถ
ใส่ผ้าบัฟอยู่ <laughs> โฟกัสยิ้มหน่อย
คนละใบเดียว คือถ้าไม่ซื้ออะไรกิน
หนึ่งสองสาม action
ก็บัตรประชาชน
<laughs> แกบอกว่าหนูยิ้มนะ หนูยิ้มนะ
ก็คือว่าเราลงทะเบียนปุ๊บเราจะได้ snap อย่างนี้นะฮะ ไปลงทะเบียนที่ ตึกอำนวยการนะข้างใน บัตรประชาชนใบเดียวเองนะฮะไปลงประมาณนาทีเดียวเขาคีย์บัตรประชาชนสแกนเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้ snap มาเลย snap นี้เขาให้ฟรีเลยนะฮะก็คือให้กลับบ้านไปเลย
ให้กลับบ้านไปเลย
นะเนี่ยเราจะได้กันทุกคน
แล้วก็ Snap นี่เติมเงินได้
นะ snap อย่างนี้ เนี่ย snap นี้ก็เอาไปเติมเงินได้แต่ถ้าเกิดเราไม่คิดว่าเราจะซื้ออะไรกินเนี่ยเราเตรียมน้ำมาเตรียมอะไรมา
นี่ Snap <laughs>
เราก็ไม่จำเป็นนะ
เราเขียนชื่อไปด้วยอันนี้
ไหน snap อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ จะเก็บไว้ที่รถก็ได้นะฮะหรือเก็บไว้ที่มือก็ได้เนี่ยก็จะมีทุกคนนะ
ที่ขี่เย็นเลยอ่ะ
นี่ นี่ไงเราเขียนชื่อไว้ด้วย
แม่อุ้ยแม่ที่ขี่เย็นมาก
นะ
ฮะ
อ๋อ snap อยู่นี่ นี่นะ
วันนี้อากาศดีลมเย็น
ก็คือว่าเราสามารถเอา snap ไปเติมเงินใช้จ่ายได้ในส่นามได้ทั้งหมดนะฮะหรือว่าถ้าเกิดเราพกน้ำมาเอง
นี่ตรงนี้ใช นี่เรามีน้ำมาเอง
เราไม่ต้องซื้อก็ได้นะฮะ ขี่เสร็จก็กลับบ้านฟรีๆเลยนะฮะ
หรือว่าเราเอาขนมใส่ในนี้มาเลยเพราะว่าเรามีอุปกรณ์
ใช่ใช่แล้วก็ขนมเล็กๆมาตรงนี้นะใส่ขนม
ที่จอดรถเขาก็ไม่เก็บตังค์
อุ้ยใช่ที่จอดรถอุ้ยที่จอดรถได้เท่าไหร่นะ
ที่จอดรถก็ฟรีจอดได้ทั้งวันนะฮะ
3,000 คันเลยนะที่จอดรถอะกว้างมาก
พันกว่าคันมั้ง
เฮ้ยพันกว่าคันเหรอ
พันกว่าคัน
อ๋อมันจะมีตรงโน้นอีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
แม่บางคนก็มา
ตรงวิง
คือมันมีหลายจุด
จอดตอนเช้าแล้ว
แต่
มีหลายจุด
ก็
ส่วนใหญ่เข้ามาจอดเนี่ยใช่
มาจอดตอนเช้าขี่แล้วเสร็จปุ๊บก็มาขี่ตอนเย็นอีก
ค่ะ อ๋อมาขี่ตอนเย็นอีกรอบหนึ่งก็ได้จอด
ก็คือจอดได้ทั้งวัน
ก็จอดตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปพักใช่ไหมแล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยนะแต่ที่อาบน้ำเนี่ยอาจจะต้องเสียตังค์
ทั้งวัน อ่า ที่อาบน้ำก็แล้วแต่เพราะว่าเสียค่าบริการนิดหน่อยค่ะ
เสียค่าบริการแต่ว่ากินข้าวกินอะไรอยู่ในนี้ได้ทั้งวันแล้วก็เย็นก็มาปั่นอีกนอนเล่นได้เลยนะฮะ
ใช่
ใช่
ในนี้ถือว่าเป็นแบบว่า
เดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะตรงจุดที่มีอาหารขายเนาะเยอะแยะเลย
ก็ถือว่าเป็นทางเลือก
โอเคเดี๋ยวเราจะไปปั่นกันต่อละตอนนี้เราปั่นได้3 กิโลละเอ้ยไม่ใช่3 กิโลดิ
ว่าอาจจะมา warm ก่อนมา warm รอบ
4.5 กิโล เพราะเราปั่นได้3รอบละ รอบละ 1.5 เดี๋ยวเราจะไปลุยสนามใหญ่กัน
ใหญ่รอบหนึ่ง รอบใหญ่ จำกัดก็ถ้าเป็น พวกเรา
23.5 กิโลนะคะ
ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะขี่ไปพักไป
ดูนักปั่นวนกันไปทางโน้นเลยนะคะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น มืออาชีพหน่อยเขาขี่ไม่พักเลยเขาขี่ประมาณ 4-5 นาทีได้มั้ง40 นาทีนะฮะเฉลี่ย
นี่มาแถวนี้เราจะเห็นเครื่องบินขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนะเพราะว่าเรา
เนาะ เฉลี่ย วันนี้ก็สวยนะฮะจะมีห้องน้ำตลอดนะฮะ
อยู่รอบ
รอบใหญ่ก็จะมีจุดพัก3จุด ประมาณจุดละ5กิโล นะ จุดสุดท้ายไม่มีก็คือ8กิโลซัดยาวเลยแต่ว่ารอบเล็กเนี่ยจะมีจุดห้องน้ำ2จุด
พี่วิวเสื้อน้ำมันให้สวยดีนะ
จุดพัก 3 จุดห้องน้ำ 2จุดตรงนี้จะไม่มีห้องน้ำนะฮะ
มันเป็นแถบตรงหน้าอกแล้วมันแบบคาดค่าสวยดี
นี่นะฮะสวย ก็จะเป็นวิวสวยๆนะฮะบางคนมาขี่ก็มาดูวิวด้วยนะ
ดูวิวใช่ใช่
ดูเขาขี่ทั้งแถวเลย
ดูวิวดูวิว
นะฮะอยู่ไกลๆเลยนะ
อันนี้มีคนไปปั่นเหมือนน่าจะตั้ง
โอเค ตรงไหน ต้านลมใช่ไหม เดี๋ยวเราจะต้องไปปั่นกันต่อ นี้ยังมีแสงอาทิตย์อยู่นะคะ โอ้นี่ไงโอ้ยมีล้อเล็กด้วยจักรยานล้อเล็ก จักรยานพับนี่ขอโอ้เยี่ยมเลย โอ้ยบอมตันด้วยนะน่ะ นักปั่นนักวิ่งเนาะเลน สนามเล็กนี่จะมีทั้งปั่นทั้งวิ่งได้เลย สะดวกสะดวก โอ้เด็กๆก็ปั่นสนุกเลย โอ้นี่น้อง น้องปั่นคันใหญ่เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราปั่นกันต่อ โอ้ยตรงนี้มันเป็นจุดพักดีจังเลยอ่ะ เขาทำโดมสวยเลย
ขี่ให้ได้ระยะสัก 30-40 โลเนาะ แล้วก็ไปรอบใหญ่
ตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเนาะ นี่สนามเด็ก น้องก็จะมาปั่นกันนะคะนี่ ป่าเราจะไปสนามใหญ่กันต่อเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสนามปั่น สนามเขาเรียกว่าไถเนาะ เป็นจักรยานไถสำหรับเด็ก สไตรเดอร์นะคะ เขาก็จะไถๆกันนะคะ เด็กๆก็จะชอบมากเลย นี่ไถกันไปไถกันมานะคะ สนุกสนาน
คุณดูมา นั่งดูนั่งดูนั่งดู เห็นไหมคันใหญ่นะ เราต้องไปเล่นตรงนั้นก่อน